ทำไมพระภิกษุกับญาติโยม ทำไมญาติโยมนิยมเรียน อภิธรรมแต่พระไม่ไม่ยอมเรียนอภิธรรม ในฐานะที่พระอาจารย์เป็นพระภิกษุ จะตอบยังไงฮะ พระเป็นคนถาม พระ ที่ไปเรียนอภิธรรมน่ะคือในจำนวนพระภิกษุกับญาติโยมน่ะ ญาติโยมเรียนอภิธรรมกันเยอะ แต่พระเรียนน้อย ทำไมพระถึงไม่ค่อยให้ความสนใจในการเรียนพระอภิธรรม
จริงพระก็สนใจอยู่โยมเพียงแต่ว่าโยมมีจำนวนเยอะกว่าพระ เวลาที่ไปนั่งเรียนเนี่ย ในห้องพระก็เลยน้อยกว่าโยม แต่ถ้าว่าไปวัดเขาสนามชัยเนี่ยพระจะเยอะกว่าโยมแน่นอนในห้องทั้งห้องบางทีไม่มีพระสักรูปเอ้ยไม่มีโยมสักรูปสักคนเลย มีแต่พระ เอาจริงๆโยมปัญหาบางทีเขาก็จะพูดว่าเวลาปฏิบัติก็เหมือนกันอย่าว่าแต่การเรียน โยมจะเยอะกว่าพระ พระจะน้อยกว่าโยม ก็โยมลองมาเทียบเดี๋ยวโยมว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ย พระมีจำนวนเท่าไหร่ ประมาณ สามแสน โยมมีจำนวนเท่าไหร่ ฮะ อ่าเจ็ดสิบล้านอย่างเงี้ย อ่าเรามาเทียบเคียงกันอาจารย์ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่า โยม เยอะกว่าพระเพราะว่าจำนวนของ คฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ย เยอะโอ้หลายเท่าตัวนะถ้าสามแสนกับ
เจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ย เทียบกันไม่ติด งั้นในทุกสำนักที่ที่ไปเจอก็ ก็จะเห็นว่า โยมเนี่ยเยอะกว่า พระ แล้วพระส่วนมากท่านก็จะเรียนบาลีโดยมากนะ โดยมากและที่สำคัญก็คือว่า ในวัดต่างๆเนี่ยเขาก็มีสำนักเรียนอยู่ นะอันนี้อาจพูดแล้วเหมือนกับว่าจะเข้าข้างพระนะ <laughs> ก็มีสำนักเรียนอยู่ในในที่ต่างๆและอย่างหนึ่งก็ในส่วนของ อภิธรรมเนี่ย คือยังไม่ไม่แพร่หลายอยู่ ไม่แพร่หลายนะมีเฉพาะ บางวัด นะพระบ้านนอกบางรูปเนี่ยก็ไม่รู้จัก ว่าอภิธรรมคืออะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีกัลยาณมิตรที่จะ แนะนำ นะที่รู้จักก็น้อยส่วนมากเวลาไปเรียนเนี่ยก็จะอาศัย นะเพื่อนสาธมิก ชักชวนกันไป คนที่เจอเจอพระพอเรียนแล้วได้ประโยชน์ได้ความรู้ก็ ชักชวนกันไปเรียน ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้งั้นถ้าเอาไปเทียบสถิติของพระกับโยมมันก็มีความ แตกต่างกัน นะแตกต่างกันแต่ถามว่าโยมเรียนดีไหม ก็ดีเพราะว่าโยมเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน บริษัทสี่ นะที่จะช่วยกัน รักษา พระศาสนา โยมก็สามารถที่จะเรียนมีความรู้ก็สอนได้นะทุกวันนี้โยมก็ สอนธรรมะ เยอะแยะมากมายในสมัยพุทธกาลก็ยังมีคฤหัสถ์ นะที่เป็นทั้งอุบาสกอุบาสิกาก็ สอนธรรมะ ใช่ไหมแสดงธรรมะ ก็ถือว่าเป็นการประกาศ พระสัทธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าและอย่างหนึ่งก็คือว่าการบวชของพระก็ไม่นานโยมในยุคปัจจุบันวันนี้น้อยมากนะ เจ็ดวันสิบห้าวัน ที่จะบวชถึงสามเดือนยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ เพราะว่าวิถีชีวิต ของฆราวาสเปลี่ยนไป ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ลางานบวชบ้างลาราชการบวชบ้างอะไรบ้าง เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือ ความเห็นนะอาจารย์นะ <laughs> มันมีจำนวนแตกต่างกัน
เห็นด้วยนะครับ กับอาจารย์นะ อาจารย์ต่อท่านตอบด้วยดีแล้ว เกี่ยวเนื่องกับว่า โยมมีจำนวนมากกว่า อันนี้ใช่ แต่ก็มีข้อ ข้อสังเกตนิดหนึ่งอันนี้เพิ่มนะ เพราะว่าเราไปดูรูปแบบการเรียน อภิธรรมในประเทศไทยก็เป็นหลักสูตรอชวแล้วก็วัดระฆัง โฆสิตารามก็จะมีจำนวนนักศึกษาเรียนเนี่ย ตามหลักสูตรเนี่ยเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยเยอะ หลายร้อยหลายพัน นั่นเป็นอภิธรรมที่ เป็นหลักสูตร แปลจากพระอาจารย์พม่าอาจารย์โชติกะอาจารย์เต ชิน เหล่านี้ครูบาอาจารย์ที่มาร่างหลักสูตร จะได้เป็นทางพระภิกษุมีไหมหลักสูตรอภิธรรมก็มีในเปรียญธรรมเก้าประโยคนะ เป็นอภิธรรมที่ผ่านภาษาบาลี ซึ่งเป็นหลักสูตรปัจจุบันนี้ก็ยังมีเรียนกันอยู่นะเป็นหลักสูตร ถ้าไปอยู่ในหลักสูตรนี้แปลภาษาบาลีในอภิธรรมมัทสังคหะซึ่งก็เป็นอภิธรรมเหมือนกัน เป็นภาษาบาลีนะ ก็เยอะเหมือนกันหลายร้อยหลายร้อยทีเดียวพอมาสอบทีก็สี่ร้อยกว่า มีพระมากกว่าโยมถ้าหลักสูตรนั้นนะอาจารย์ หลักสูตรนั้นก็จะเป็น วิธีการการรักษาศาสนาซึ่งก็เป็นส่วนของภาษาบาลีไป แล้วก็มีอภิธรรมเนื้อความอยู่ด้วย นี่ก็ในมุมหนึ่ง แต่ภาพที่เราพบเห็นโดยมากเราก็เรียนผ่านภาษาไทยแล้วก็เรียนตามหลัก ของอชวของหลักสูตรของแต่ละวัดของวัดระฆังต่างๆอันนี้ก็มุมหนึ่งแต่ว่าอย่างไรเสียก็ญาติโยมดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเพราะว่าเวลาไปเจอญาติเจอโยมว่าอาจารย์ เราจะถามแต่อภิธรรมแล้วก็คุยอภิธรรมถ้าพระตอบ ไม่ได้หรือไม่เข้าใจก็จะเขินๆเหมือนกันนะ <laughs> เขินญาติโยมเหมือนกันได้โยมก็ชวนให้ไปเรียน เคยที่ไปที่วัดสามพระยาช่วงหนึ่งก็โยมก็ชวนไปเรียน ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างก็มีภูมิรู้ตามนั้นโยมตอบถามมาก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่โยมก็ดูว่ามีฉันทะในการเรียนดี วันนี้ก็เลยเออมีการขวนขวายเรียนอภิธรรมให้ความรู้เพิ่มขึ้นก็ยังมีอะไรที่ต้องเรียนเพิ่มขึ้นอันนี้ในส่วนที่เพิ่มเติมนะ แต่อย่างไรเสียในมุมของญาติโยมก็น่าจะเยอะ